ควรเติมลมยางเท่าไหร่ ที่ใช่สำหรับรถเรา อยากรู้ดูคลิปนี้เลยครับ อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆนะจ๊ะ ถ้าเป็นรถยนต์ขนาดเล็กควรเติมอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบสอง พี เอส ไอ นะครับ ถ้าเป็นรถยนต์ขนาดกลางเนี่ยควรเติมอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบห้า พี เอส ไอ นะครับ ส่วนเป็นรถที่เป็นกระบะนะครับ ควรเติมอยู่ที่ สามสิบแปดถึงสี่สิบ พี เอส ไอ นะครับ ข้อมูลทั้งหมดเนี้ขึ้นอยู่กับการบรรทุกแล้วก็ความเร็วในการขับขี่นะครับ ส่วน พี เอส ไอ คือหน่วยวัดแรงดันอัตราส่วนปอนด์ต่อนิ้วจ้ะ แต่โดยส่วนมากนะครับมันจะมีสติกเกอร์เนี่ยติดมาจากโรงงานเลยว่ารถคันนี้ควรเติมเท่าไหร่นะครับ ส่วนมากจะแปะอยู่ตรงข้างประตูนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะฮะ อย่างเช่นคันนี้ก็จะมีบอกนะครับ ตรงข้างประตูอย่างเงี้ยประมาณนี้นะฮะ ก็จะบอกว่าเราควรเติมเท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นเครื่องยนต์ระบบไฮบริดอย่างเงี้ย ตัวนี้จะมีสองระบบก็คือเป็นแก๊สอ่าเป็นน้ำมันนะครับ แล้วก็เป็นไฮบริด ตัวนี้ก็จะบอกว่าเนี่ยหน้าควรเติมเท่าไหร่ไหมครับ ด้านหน้าเติมสามสิบและขนาดยางควรเป็นเท่าไหร่นะครับ เนี่ยบอกบอกขนาดยางแล้วก็ควรเติมเท่าไหร่ด้วยนะครับ สามสิบ ยี่สิบเก้าเนี่ยควรเติมเท่านี้นะครับ ถ้าแข็งไปรถมันก็จะกระด้างนะครับ เพื่อการขับขี่ที่ปลอดภัยด้วยรักและจากใจจากพวกเรานะจ๊ะ